สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เพราะว่าของเลขลับนางฟ้าเข้าไปทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อ มีใครได้ใครตามไหมเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ตามเนาะวันนี้เรามาติดตามชมว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะ แตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง หันมีผู้ใดตามดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะแต่ถ้ายังไม่ได้เฮามาติดตามชมใหม่เพื่อวันที่ 14 จะเป็นของเราเนาะค่ะเนาะวันศุกร์ที่ 14 ที่จะถึงเนาะค่ะ เพราะว่าเลขลับนางฟ้าให้มาแล้วเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดปะ เราไปติดตามชมว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหน ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนกันเนาะค่ะเนาะลืมขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจกับมาดามอย่างล้นหลามเนาะค่ะเนาะ ไปดูแนวทางของเลขลับนางฟ้ากันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดมีไผได้ตามเลขลับนางฟ้าไหมเนาะ ของเขาเข้าไปทั้งบนและล่างนะคะ ของเขาเข้าไปทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง83ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ4884ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าทั้งบนและล่าง8ทำงานดีมาก แล้วก็ทางอุบลเด้อเป็นยังไงทางอุบล75ตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะ ทางอุบล เป็นจังใดคะได้ทั้งบนทั้งล่างไหม เพราะว่าทางอุบลเพิ่นเอา ทั้งสองตัวหนาเนาะค่ะเนาะเข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันอ่ะดีใจน้ำกับสำหรับคนที่ใดเนาะค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้วันนี้เรามาจับตามองว่า เลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหน จะเดินต่อไหม จะเข้าจะปังอีกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามเคยพูดนะว่า ของเลขลับนางฟ้าเนี่ยของเขาเคยเข้าเคยปัง เคยเดินมาแล้วหลายหลายรอบเนาะ เพราะว่าเลขลับนางฟ้ากับเลขล็อกจิกนี่เพิ่นสิมาคู่ๆกันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ มาจับตาดูว่าเขาจะให้แนวทางเป็นตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง มีผู้ใดใดน้ำเพลินบ่เนาะค่ะคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะมีใครได้ใครตามไหมเนาะเพราะว่าเอามาสรุป ในโค้งสุดท้ายคือเมื่อวานเนาะ เอามาสรุปในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะไม่ได้ลงแยกให้เนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้มองกันเนาะค่ะแต่ถ้าใครได้ใครปังดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะ ดีใจด้วยนะคะถ้าใครได้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังวันนี้เรามาจับตาดูว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะจะเดินต่องวดหรือเปล่าเพราะว่าบนล่างนี่ถือว่าสุดยอดเนาะพ่อแม่พี่น้องสุดยอดสุดยอดจริงๆคนเก่งเข้าก็ต้องยอมรับเนาะค่ะเนาะอ่ะเราดูแนวทางของเลขลับนางฟ้าไปเลยเนาะค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องโอเคบ่ชัดเจนบ่ค่ะ ชัดเจนไหมคะอ่ะแคปหน้าจอ สำหรับ FC ที่แคปหน้าจอเป็นเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับ FC รุ่นราวคราวเดียวกับมาดามแคปหน้าจอไม่เป็นฟังเด้อค่ะฟังเอาเตรียมสมุดปากกาเตรียมสมุดปากกา เอาไว้เปรียบเทียบกับเซียนอื่นๆเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เปรียบเทียบกับเซียนอื่นๆที่เข้าไปของใครเข้าใครปังเราจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของเลขลับนางฟ้าให้มาลาวพัฒนาในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 เลขลับนางฟ้าให้มารูด 7 กับ 8 2 ตัว 6 หาง เอาบสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ 75 76 78อู้ยมาดามเอาใจ FC สุดๆเนาะค่ะเนาะ ตัวใหญ่พ่อบ่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าให้เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยตัวเล็กเกินไปพะนะ แล้วก็85 86 89เบิ้ลก็จะเป็น77 88 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ3ตัวก็จะมี785 786 789 778นะคะ อ้าว ตัวเน้นตัวจอค่ะตัวเน้นตัวจอ วงกลมไว้เด้อค่ะวงกลมไว้เด้อสำหรับผู้เขียนเนาะค่ะเนาะ78เอ้ย75นั่นเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเว้าแล้วผิดบ่ผิดดอกแต่ว่าคนละหม่องเนาะเอาไม่เว้าไม่พ่อแม่พี่น้อง วงกลมไว้เนาะค่ะเด้อตัวเน้นตัวจอ75 78 85 89นะคะ2ตัวเด้อค่ะเด้อเอา3ตัวมี2หางที่วงกลมนะคะ 785 789เด้อค่ะ เขียนแล้วขีดไว้พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเพราะว่ายังไม่นานหรอกพรุ่งนี้ออกอีกแล้วนะลาวพัฒนาเนาะไม่เหมือนรัฐบาลไทยเนาะเรารอนานเราก็จะลืมเนาะ อันนี้บ่ลืมมืออื่นเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเขียนไว้แล้วเนาะค่ะเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ เอามาเปรียบเทียบใส่กันว่าของใครเดินดีของใคร ของผู้ใดเดินดีมาดามสิเอามาลงให้ก่อนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดามบ่ได้กักไว้เด้อค่ะ ไม่มีการกักเนาะค่ะเนาะขอแต่ให้มา ให้มาปุ๊บจัดให้ปั๊บเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ไปกักไว้เด้อบ่กักไว้อะแคปหน้าจอไว้ค่ะแล้วเอาไว้เปรียบเทียบกับของเซียนอื่นๆเนาะค่ะเพราะว่า ของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วของเขาเข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะ ของเซียนหนุ่มเข้ามาแล้ว4งวดติดลงคลิปให้แล้ว นี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นตัวเจาะ8448ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ8มาทั้งบนและล่างเด้อค่ะ ถ้าใครรูดใครตามเนาะ ดีใจนำสำหรับคนใดเอาไว้เปรียบเทียบกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามชมเด้อค่ะของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วเนาะ ไปแคปหน้าจอแล้วก็หรือเขียนไว้เอา ไปไว้ถ้าพิจารณาใส่กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็ของมาดาม ก็เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะคลิปต่อไปจะเป็นของมาดามนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นของมาดาม ของมาดามเข้าตัวเน้นตัวเจาะ48ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวเจาะถ้าใครยังอยากจะตามมาดามรอติดตามเดี๋ยวมาดามลงให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของชอเชษชัยหลุดไปแค่งวดเดียวกลับมาอีกแล้วค่ะ ของเขาเข้าไปงวดก่อนหน้านั้นเนาะ แล้วก็กลับมาแล้วค่ะเมื่อวานเข้าไป8338เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะได้มาแล้วรับรองไม่กักแน่นอน ได้ปุ๊บลงปั๊บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของหลวงพี่แขกยังไม่ได้ให้มา ของหลวงพี่แขกเข้าไป ไม่ใช่ตัวเน้นตัวเจาะเข้าไป3883นะคะ เข้าไป3883เด้อค่ะของหลวงพี่แขกเนาะ แล้วก็ของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัววิ่งเด้อค่ะจับคู่ให้ เกินไปเนาะค่ะ93ออก83นะคะ แต่ตัวรูดมา4นะคะ4มาค่ะ เดี๋ยวจะ ไว้สรุปพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่07ลงให้ช่วงบ่ายๆเนาะโหลดคลิปกว่าจะออกได้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาดามโหลดคลิปตั้งแต่บ่าย 2เนาะจนจะฮอด2 ทุ่มเนาะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตช้ามากเมื่อวานเนาะเพราะว่ามาดามบ่มี Wi-Fi เด้อพ่อแม่พี่น้องจนหลายจนหลายจนแห้งยังบ่ทันได้ลง Wi-Fi เนาะค่ะเนาะยังบ่มีรายได้เข้าเนาะค่ะกำลังทำงานหนักเนาะเอาของปู่โคราชนะคะเมื่อวานไม่เดินต่อเนาะเข้าไปแต่ตัวรูดนะคะเพราะว่าของปู่โคราชเข้าไป06เนาะก็ลงคลิปให้ช่วงบ่ายๆเหมือนกันกว่าจะโหลดคลิปเสร็จเนาะแต่ก็ลงก่อนลาวพัฒนาจะออกอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะเข้าไปแต่ตัววิ่ง แล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะไม่เดินต่อเนาะค่ะเพราะว่าของอยอดบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวตัว2ตัวบนเนาะค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะงวดที่ผ่านมางวดนี้หลุดค่ะเข้าแต่ตัววิ่งจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะให้47ออก48นะคะอยากให้เอาของใครตามของใครคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอของเลขลับนางฟ้าอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีได้ไปลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ สองทุ่มครึ่ง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ